<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พี่หมอมา เอ่อเชิญชวนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยนะฮะวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ เดือน ตุลาคมนะครับ ก็ ผ่านนะครับวันที่เขาให้ลงนะครับ ผู้ประกันตนเนี่ยมีสิทธิ์นะครับที่จะไปเลือกนะครับ บอร์ดนะครับเลือกกรรมการไปเป็นบอร์ดประกันสังคมนั่นเองนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยสิครับ เข้ามาแล้วพี่หมอจะได้รู้นะ ตอนนี้พี่หมออยู่ข้างนอกนะ อาจจะได้ยินเสียงน้ำตกบ้าง ได้ยินเสียงกันชัดไหมนะ บางคนอาจจะงงๆเนาะว่า เอ๊ะ คืออะไรนะครับ ตอนนี้พี่หมอกำลังหานะครับ หา <laughs> นะครับ หาคนที่นะครับร่วมกันนะครับ จะไปเป็นอะไรครับ ไปสมัครนะ สมัครเป็นอะไรครับ ผู้รับเลือกนะครับ ก็คือไปสมัครเป็นผู้ท้าชิงนะภาษาอังกฤษเรียกแคนดิเดตนะครับ ในการที่จะเป็นเป็นอะไรครับ กรรมการประกันสังคมนะครับ หลายๆ กรรมการเรียกคณะกรรมการนะ ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงพี่หมอชัดไหมนะ พี่หมออยู่ข้างนอกนะ อาจจะได้ยินเสียงแบบว่าแทรกเป็นเสียงเหมือนน้ำพุน้ำตกนะ คนที่เข้ามาแล้วทักทายหน่อยสิครับ ไหนลองบอกสิครับว่า ได้ยินเสียงพี่หมอชัดไหมอ่ะแม็กซ์แม็กอีกแล้ว <laughs> นะครับ สวัสดีคุณแม็กแม็กเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ เป็นวันที่ ก่อนคริสต์มาสนะครับ เป็นวัน เป็นวันฉลองนะ คริสต์มาสอีฟนั่นเองนะ ในวันนั้นเราจะมีการเลือกนะ เลือกคณะกรรมการเนาะ เลือกกรรมการไปเป็นคณะกรรมการ ครั้งนี้เนี่ยเลือกได้นะครับ คุณหมอลงเลยเนาะครับ <laughs> ขอบคุณมาก กำลังตัดสินใจอยู่ กำลังฟอร์มทีมอยู่ จริงๆต้องฟอร์มทีมไหม ตอบว่าไม่ต้องฟอร์มทีมนะ คือทุกคนสมัครได้เนาะ แต่สมัครแล้วพี่หมอจะช่วย ช่วยโปรโมท แล้วก็มาอยู่ในทีมเดียวกัน เราจะรวบรวมนะ คนที่มีความต้องการเนาะ มีนโยบายใกล้เคียงกัน นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่หมอให้ข้อมูลนิดนึง วันที่เลือกตั้งเนี่ย เลือกใครดีครับ <laughs> ก็ต้องเลือกพี่หมอสิ <laughs> นะ เลือกพี่หมอไหมครับ นะ ถ้าพี่หมอลงจะเลือกไหมครับ นะ ถ้าพี่หมอลงสมัครจะเลือกไหมครับ นะ ตอนนี้พี่หมอติดต่อนะ พูดคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในตัวกลุ่มเราเนาะ ได้ทั้งหมด หกเจ็ดคนละนะ รวมกันแล้วนะ เกือบหกเจ็ดคนละนะ ยังขาดอยู่อีกคนสองคน ทำไมจะต้องได้ทั้งเจ็ดคน นะ ก็เพราะว่าถ้าพี่หมอไปคนเดียวเนาะ ความคาดหมายเนาะ ตอนนี้เนี่ย คนที่น่าจะได้เยอะสุดคือใครฮะ พวกประธานนะ กรรมการนะ รองต่างๆของพวกสหภาพต่างๆ เมืองไทยเรามีอยู่หลายสิบหลายร้อยสหภาพเนาะ สหภาพเนี่ยขั้นต่ำเขาก็มีคนเป็นร้อยนะ สูงๆนะ สหภาพกลุ่มยานยนต์ต่างๆนะ สหภาพโตโยต้านะ สหภาพฮอนด้า <laughs> อะไรพวกเนี้ยคนเยอะเป็นหมื่น เพราะงั้นถ้า คนในกลุ่มนี้ลงแล้วเขาก็ประชาสัมพันธ์ให้ไปเลือกเราไม่ได้มีทางชนะเขาเลย แต่ตอนนี้เนื่องด้วยพี่หมออาจจะมีคนรู้จักบ้างนะเล็กๆน้อยๆมีคนถามถามมาได้เลือกใครดีนะก็เลือกพี่หมอ <laughs> ถ้าพี่หมอลงนะแล้วก็ในเจ็ดคนที่จะโหวตมีพี่หมอหนึ่งคนแล้วอีกหกคนใช่คนในกลุ่มใช่ไหม อาจจะเป็นทั้งคนในกลุ่มแล้วก็คนนอกกลุ่มนะคนในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวพี่หมอกำลังรวบรวมเนาะเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะรู้ละ ยี่สิบห้าเนี่ยจะได้เบอร์นะเบอร์มานะช่วงนี้เนี่ยก็ทาบทามเนาะถามว่าต้องเอาให้ได้เจ็ดคนไหมอยากให้ทุกคนเนาะเอาให้ได้เจ็ดคน นะครับ เอ่อเลือกไปทำไมบอร์ดมีหน้าที่อะไรอ่ะบอร์ดก็มีหน้าที่ในการพิจารณานะครับวาระ ระเบียบนะเกี่ยวข้องกับตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมนั่นเองเขาจะเป็นคนที่ออกนะออกระเบียบนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการประชุมและออกมตินะเสนอข้อต่างๆเนาะเหมือนสามขอเนี่ยก็ถูกผ่านเนาะผ่านด้วยบอร์ดที่ผ่านมาอยู่แล้วนะเพราะงั้นถ้าพี่หมอเข้าไปนโยบายหลักๆคือสามขอต้องได้นะขอคืนนะสำหรับคนที่ออกไปแล้วพี่หมออยากให้คืนหมดด้วยซ้ำไปนะของคนที่ยังอยู่คืนสักครึ่งหนึ่งนะขอกู้นะที่ผ่านมาทำค้ำประกันอ่ะทำค้างไว้ก็ค้ำก็ค้ำนะ ก็ค้ำแต่จริงๆเนี่ยก็อยากให้กู้โดยตรงกับตัวสำนักงานประกันสังคมขอเลือกข้อนี้เนี่ยมีคนต่อต้านบ้างพอสมควรนะว่ากลัวเราไม่มีเงินกินในตอนแก่ <laughs> เพราะฉะนั้น สามข้อนี้ต้องแน่นอนเนาะอีกข้อหนึ่งที่อยู่ในใจพี่หมอก็คือคนมาตราสามสิบเก้า นะ ควรจะนะได้สิทธิ์ บำนาญเนาะจากมาตราสามสิบสามที่ส่งมาเยอะที่สุดหกสิบเดือน นะอันนี้ก็คงจะคงจะไปพูดเรื่องพวกนี้ในตัวบอร์ดประกันสังคม นะสำหรับพี่หมอเองเนาะแต่สำหรับทีมงานหรือว่าคนที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะร่วมกันหาเสียงนะเดี๋ยวจะประกาศอีกทีหนึ่งในระยะอันใกล้ๆนี้นะตอนนี้ก็จะมีคนที่ มีชื่อเสียงนะฮะมีคนที่รู้จักในแวดวงต่างๆเข้ามาสมัครด้วยนะ ก็รอดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะพี่หมอให้ข้อมูลก่อนเนาะอันดับแรกจะเลือกพี่หมอได้วันนี้นะฮะตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วถึงวันที่สามสิบเอ็ดต้องไปลงทะเบียนลงทะเบียนที่ไหนเว็บไซต์นะมีใครไปลงมาแล้วบ้างหกคนนี้มีใครไปลงมาแล้วไหนบอกพี่หมอหน่อยสิครับ ต้องไปเลือกที่ไหนอ่ะนี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะอันดับแรกลงทะเบียนลงทะเบียนเนี่ยเขาจะให้ลงทะเบียนในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม เขาจะทำยังไงก็คือ ให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็ไปทำอะไรครับ ไปกดลิงก์หรือไปสแกนนะในหน้าเว็บไซต์ของตัว เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะลงแล้วเนี่ยเขาจะให้ใส่อะไรบ้างก็คือให้ใส่เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชนนะชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด พอลงเสร็จเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะไปเลือกที่จังหวัดไหน ถ้ากรุงเทพมีทั้งหมดนะ สิบกว่าเขตนะต่างจังหวัดนะเชียงใหม่มีสองแห่งก็คือมีที่อำเภอเมืองกับอำเภอ เอ่อ อำอีกอำเภอหนึ่งไกลๆเลยนะที่ตรงไปแถวชัยปราการอำเภอฝางนะตัวปทุมเนาะก็จะมีแบบ เอ่อลาดเอ่อมีตัวของ เอ่อบางอำเภอนะตัว เชิงเทรามีอำเภอเมืองนะพี่หมอรู้ได้ไงมีคนที่อยู่ในกลุ่มไปลงมาแล้วนะ เมื่อลงแล้วเลือกแล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศคูหาเลือกตั้งอีกทีหนึ่งนะอันนี้สำหรับคนที่จะไปเลือกนะคนที่จะมาเลือกอย่างเช่นพี่หมอลงมาเลือกพี่หมอต้องไปลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดส่วนคนที่จะไปเป็นกรรมการนะให้คนเขาเลือกแบบพี่หมอวันที่ยี่สิบห้านะเตรียมอะไรบ้าง บัตรประชาชนสำเนารูปถ่ายขนาดที่เขากำหนดห้ารูปก็ไปสมัครสมัครแล้วได้เลขมานะเขาก็จะเอาไป ทำเป็นประชาสัมพันธ์แปะลงไปที่บอร์ดหน้าคูหานั่นเอง นะ ต้องไปเลือกที่ไหนก็ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเขาประกาศคูหาเลือกตั้งหรือหน่วยเลือกตั้งนะคุณหงจ้านะ บอร์ดชุดนี้จะเป็นตัวแทนที่พี่น้องคนไทยประกันสังคมใช่ไหม เอ่อบอร์ดนะมันจะเป็นบอร์ดประกันสังคมจะมีอยู่เขาเรียกว่าไตรภาคีเขาประกอบไปด้วยบอร์ดส่วนของนายจ้างนายจ้างเรื่องกันเองเนาะนายจ้างมีสมาชิกทั้งหมด สี่แสน กว่าคนเนาะมีลูกจ้างลูกจ้างก็จะมีสมาชิกเนี่ยมาตราสามสิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง ล้านคนเนาะมาตราสามสิบเก้า หนึ่งถึงสอง ล้านคนมาตราสี่สิบอีกประมาณสัก ห้าหก ล้านคนแต่ active จริงๆมีแค่ หนึ่ง ล้าน หนึ่งจุดห้า ล้านคน นะเพราะฉะนั้น ตัวผู้ประกันตนทั้งหมดก็เป็นสิบเอ็ดล้านบวกด้วยสองล้านเนาะสิบสามล้านบวกกับคนมาตราสี่สิบอีกนะอีก หนึ่งจุดห้า ล้านเป็น สิบสี่ สิบห้า ล้านคนนะแต่ไม่รู้ว่าคนจะไปลงทะเบียนเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขา กำลังทำอยู่ก็คือให้คนไปลงทะเบียนเขาจะได้รู้ว่าคนไปเลือกตั้งเท่าไหร่ นะลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดแล้วเขาก็จะให้ผู้ประกันตนนะไปสมัครนะเป็นผู้ท้าชิงหรือผู้ลงรับเลือกนะใครก็ลงได้นะอ่ะคุณสมบัติของคนที่จะจะเลือกก็คือจะต้องนะส่งตั้งแต่ปี เขาไปนับมีนาคมปีหกหก ย้อนหลังไปต้องส่งมาอย่างน้อยสามเดือนนะเป็นผู้ประกันตนมาอย่างน้อยหกเดือนส่งงวดมาทั้งหมดสามเดือนส่วนคนที่จะไปลงรับเลือกหรือเป็นผู้ท้าชิงนะ จะเขาก็จะดูมีนาคมหกหกย้อนหลังไปทั้งหมดสามสิบหกเดือน ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าและสี่สิบคุณก็มีสิทธิ์เนาะส่วนนายจ้างส่วนนายจ้างเนาะนายจ้างพี่หมอจะขอละเอาไว้นะเพราะว่าคงไม่ได้ไปลงส่วนของนายจ้างนะเพราะว่าคนติดตามพี่หมอไม่ได้จะเป็นนายจ้างนะต่อให้เนาะนายจ้างพี่หมอให้พี่หมอเป็นตัวแทนเนาะแต่ก็คงไม่ได้ไปลงนะ คุณกำธรบอกพี่หมอหัวเรือใหญ่สู้ๆครับเออตอนนี้เนี่ยวันนี้พี่หมออยากได้เนาะคนที่อยู่ในกลุ่มช่วยกันไป ลง ก่อนว่าเราจะไปเลือกแล้วถ้าใครพร้อมนะ พร้อมเนาะอยากจะไปเป็นกรรมการเนาะกรรมการเนี่ยทำหน้าที่อะไรเพราะทำหน้าที่ออกช่วยกันออกระเบียบออกกฎหมายนะในการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆตามพระราชบัญญัติประกันสังคม นะออกระเบียบออกกฎหมายแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมเนาะดูแลเรื่องการลงทุนของประกันสังคมนะดูแลเรื่องของ เอ่อการตัดสินใจต่างๆเนาะในนามของประกันสังคมนะซึ่งบอร์ดเนี่ยตะกี้มีนายจ้างลูกจ้างแล้วก็มีของรัฐนะประธานบอร์ดเนี่ยกฎหมายยังให้นะปลัดกระทรวงแรงงานนะตอนนี้คือคุณไพโรจน์เนาะ คุณไพโรจน์เป็นปลัดเนาะก็จะเป็น ประธานบอร์ดนะ ถ้าไม่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วจะโหวตเลือกบอร์ดได้ไหมไม่ได้นะครับคนต้องเป็นผู้ประกันตนนะแล้วอย่างน้อยส่งมาสามเดือนนะ อยู่มาหกเดือนส่งมาสามเดือนนะนับแต่นะเขานับนับ นับนับ ตั้งแต่นะนับนับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะขอเสนอหมอบูรณ์สมัครเป็นตัวแทนค่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับพี่หมอ จะสมัครก็เมื่อนะในทีมเราเนี่ยมีคนมาสมัครด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน นะ ถามว่าให้สมัครเป็นทีมหรือเปล่าเปล่าเนาะคุณสมัครที่สำนักงานประกันสังคมที่บ้านคุณนะที่จังหวัดคุณได้เลย นะแล้วเดี๋ยวพอสมัครแล้วนะ ก็มาแจ้งพี่หมอว่าสมัครแล้วพี่หมอก็จะช่วยประชาสัมพันธ์เนาะเลือกพี่หมอก็สามารถเลือกได้วิธีการเลือกก็คือในวันที่ยี่สิบสี่ นะคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วไปเลือกตามคูหาที่เขากำหนดตอนนี้เนี่ยมีทุกจังหวัดเนาะแต่แต่ละแต่สถานที่ยังไม่ได้ประกาศ รอเขาประกาศเนาะ ก่อนก็เลือกได้ในเวลาทำการหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณสักแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะหรือสามโมงครึ่งต้องดูเวลาเนาะพี่หมอจำไม่ได้ นะคุณแม็กแม็กบอกว่าต้องไปเลือกพี่หมอที่ดินแดงใช่ไหมครับกรมแรงงานเอ่อต้องลงทะเบียนก่อนครับคุณแม็กแม็กนะเลือกแบบยกทีมจะได้ประสานงานกันง่ายโอ้โหคุณแม็กแม็กพูดถูกเลยคุณแม็กแม็กสนใจมาเป็นทีมไหมฮะ ไหนขึ้นมาคุยหน่อย พี่หมอคุยไม่นานเนาะ คุยอีกไม่ไม่นานตอนนี้พี่หมออยู่ข้างนอกนะ ไหนคุณแม็กซ์แม็กเนาะ พิมพ์มาเนี่ยอยากให้คุณแม็กแม็กช่วยช่วยทำอะไรครับช่วยออกความคิดเห็นหน่อยนะพี่หมอกำลังจะพูดว่าเนาะรวบรวมเจ็ดคนถามว่าเลือกพี่หมอไปคนเดียวสมมติบอร์ดมีฝ่ายละเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะนายจ้างเจ็ดนะลูกจ้างเจ็ดเป็นสิบสี่ รัฐอีกเจ็ดนะเป็นยี่สิบเอ็ดพี่หมอหัวเดียวบอกว่าเราอยากเลือกบำเหน็จได้พวกเขาเฉยๆเป็นไงพี่หมอเงียบจ่อยแต่ถ้าเจ็ดคนเนาะจะเป็นทีมเราก็ได้นะ จะเป็นทีมเราก็ได้นะคุณแม็กแม็กพูดถูกนะเพราะฉะนั้น ในเจ็ดคนนี้ถ้ามีใครสนใจเนาะพิมพ์มาได้เลยทักพี่หมอมาได้เลยนะ ไม่ได้มีอะไรยากนะ คุณเป็นผู้ประกันตนมาเนาะ นับในวันที่เดือนมีนาคมเนาะส่งมาทั้งหมดสามสิบหกเดือน คุณสมัครได้เลย นะไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามนะมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบเป็นสมัครเป็นผู้รับเลือกได้หมด ไม่สะดวกครับพี่หมอ <laughs> ไม่สะดวกขึ้นมาหรือว่าไม่สะดวกที่จะไปสมัครนะตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดตัวนะ คนที่นะ เราจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยหาเสียงร่วมกันทั้งหมดนะ เจ็ดแปด คนนะอีกครั้งหนึ่ง นะ ก็ประมาณนี้มีใครมีคำถามอะไรบ้างฮะถ้าไม่มีนะพี่หมอขอสรุปรวมนะว่าวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เรามีเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะบอร์ดประกันสังคมก็ไปทำหน้าที่แทนผู้ประกันตนนั่นเองเนาะในการออกนะกฎหมายออกระเบียบนะออก กฎต่างๆเนาะในการที่เราจะรับสิทธิประโยชน์ นะ งวดนี้เขาให้เลือกบอร์ดฝ่ายลูกจ้างเจ็ดนะฝ่ายนายจ้างเจ็ดพวกเรานะในนี้มีใครเป็นนายจ้างบ้างไหมส่วนใหญ่คงเป็นลูกจ้างเนาะเพราะงั้นเนี่ยพี่หมอก็จะไปลงในส่วนของ ลูกจ้างเนาะไอ้ของผู้ประกันตนโทษทีเนาะเพราะเอ่อลูกจ้างในในฝั่งที่ไม่ใช่นายจ้างเนี่ยมันจะมีทั้งเอ่อผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนาะเป็นลูกจ้างนะผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าเป็นฟรีแลนซ์เนาะแล้วก็ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบเป็นอิสระเนาะไม่ได้เคยมีนายจ้างมาก่อน นะ เลือกตัวแทนได้เจ็ดคนนะกับนายจ้างอีกเจ็ดเนาะรัฐอีกเท่าไหร่ไม่รู้รวมเป็นคณะกรรมการหรือเรียกสั้นๆว่าบอร์ดประกันสังคมนั่นเองเนาะเดี๋ยวหาว่าเอ๊ะทำไมพี่หมอไม่ออกมาพูดเลยคลิปนี้นะให้ความเข้าใจสั้นๆเนาะมีคนบอกว่าตัวประกันสังคมไม่ไม่ไม่ประกาศเลยประกาศเนาะแต่สื่อตอนนี้สนใจเรื่องอะไรครับเรื่องของตัว เอ่อ เอ่อเรื่องของยิวกับตัวของปาเลสไตน์ถูกไหมฮะเรื่องของอิสราเอลกับฮามาสนะมันเราอาจจะไม่เห็นแต่มีบ้างนะมีมีข่าวแต่ว่าเป็นข่าวสั้นๆนะเพราะฉะนั้นพวกเราถ้าอยากให้พี่หมอและทีมงานได้ ก็จะต้องนะไม่สมัครก็จะต้องช่วยในการทำไมครับประชาสัมพันธ์ช่วยในการหาเสียงนะถ้าพี่หมอเข้าไปนโยบายหลักๆก็คือเรื่องของสามขอเรื่องของสิทธิประโยชน์มาตราสามสิบเก้าเรื่องการทวงเงินนะทวงเงินจากรัฐบาล แล้วก็น่าจะเป็นนโยบายหลักๆนะนโยบายหลักตอนนี้นะหรือใครอยากจะเสนออะไรเสนอได้ถ้าเราถ้าพี่หมอกับทีมงานได้ไปเป็นบอร์ด คลิปนี้เนี่ยคืออยากจะมาพูดว่ากรุณาอย่าเลือกพี่หมอคนเดียว คนหนึ่งคนในวันที่ยี่สิบสี่ เขาจะไม่ได้ให้การนะครับให้เราเขียนเลขนะพี่หมอจะพยายามวันที่ยี่สิบห้านะไปที่สำนักงานประกันสังคมให้เร็วที่สุด นะตอนนี้มีตัวแทนจากไหนบ้างมีเชียงใหม่มีมหาสารคามนะ มีสุราษฎร์ธานี นะคนสมุย แล้วก็มีแปดริ้วมีทุกภาคนะครับมีตัวของสุพรรณนะ <laughs> แล้วก็มีกรุงเทพมหานครนะ ที่อยู่ในทีมนะคือเลือกเนี่ยไม่ได้เป็นทีมต่างคนต่างลงต่างคนต่างเลือกนะคนเชียงใหม่ก็ไปสมัครที่เชียงใหม่ คนสารคามนะมหาสารคามก็ไปที่มหาสารคามสวัสดีค่ะคุณยุพันธ์สนับสนุนคุณหมอค่ะขอบพระคุณมากๆนะ ก็สนับสนุนอย่างเดียวไม่พอคุณยุพันธ์เนาะ ต้องต้องทำอะไรครับช่วยพี่หมอหาเสียงด้วยช่วยเป็นกระบอกเสียงด้วยนะคนดูที่อยู่หลักหน่วยเนี่ยต้องช่วยนะอ่ะ ถ้าใครไม่มีคำถามอะไรพี่หมอก็ฝากไว้เท่านี้นะ หนึ่ง อย่าลืมเนาะไปลงทะเบียนเป็นผู้เลือกนะผู้ที่จะเลือกได้นะส่งมาอย่างน้อยสามเดือนนะ นับตั้งแต่มีนานะนับย้อนหลังไปส่งมาอย่างน้อยสามเดือนนะเป็นผู้ประกันตนมาไม่ต่ำกว่าหกเดือนเลือกบอร์ดได้เลยนะส่วนคนที่จะไปลงเป็นบอร์ดฝ่ายผู้ประกันตนนะ มีนาหกหกหกเหมือนกันนับ นับย้อนหลังนับตั้งแต่มีนาหกหกย้อนหลังไปต้องส่งมาทั้งหมดสามสิบหกเดือนนะลงเป็นผู้ประกันตนได้ <laughs> ลงเป็นลงเป็นผู้ นะเป็นผู้แทนนะลงไปเลือกเลือกได้ไม่ได้อยู่ที่พวกเราเลือกหรือเปล่า อ่ะคุณแม็กซ์แม็กนะพิมพ์มาพิมพ์มาถามว่าวันที่เลือกบอร์ดน่าจะรวมตัวกันแสดงพลังกันเยอะๆเพื่อขุดเรื่องสามขอมาอีกครั้งให้นายกคนใหม่ได้รู้ อย่างเชิงดุ <laughs> เป็นยังไงฮะเชิงดุว่าเขาจะทำเช่นไรถามอย่างเชิงดุนะครับฮะถามอย่างเชิงแบบว่า เอ่อ aggressive เหรอ <laughs> แปลว่าอะไรฮะคุณแม็กแม็กเนาะอ่ะเป็นความคิดเห็นที่ดีนะอ่ะงั้นก็ประมาณเท่านี้นะช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้พี่หมอหน่อยได้ไหมครับคนห้าหกคนเนาะช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปนิดนึงครับนะแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองนะพี่หมอจะไปทำสื่อทุกช่องทางเนาะพอดีช่วงนี้พี่หมอแบบเดินทางออกมาข้างนอกบ่อยนะก็เลย ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์นะก็ขอบคุณมากๆก่อนจะจากกันไปกดไลค์ทีนึงแล้วก็แชร์นี้ออกไปนิดนึงได้ไหมครับขอบคุณนะครับ